วันนี้ออมาแชร์วิธีการแก้ปัญหา เวลาเราเจอแคคตัสสายพันธุ์เอสโตที่โคนยุบแบบนี้นะคะ วิธีนี้ออได้ทำการทดลองแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับไม้ที่มีหัวตั้งแต่ขนาด สอง นิ้วขึ้นไป หรือว่าหัวโตๆแบบนี้ วิธีนี้ใช้แก้ปัญหาได้จริงๆค่ะ ถ้าหากเรามั่นใจว่าสาเหตุของโคนยุบไม่ใช่มาจากปัญหาของระบบราก เราก็สามารถที่จะนำนำลงไปแช่ทั้งกระถางแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากเราไม่มั่นใจ เราสามารถที่จะถอดกระถางเพื่อเปลี่ยนดินและเช็ครากก่อนได้นะคะ เพราะสาเหตุของโคนยุบก็มีหลายปัจจัย อย่างต้นนี้เป็นไซส์ใหญ่หน่อย ออก็จะแช่ไว้ที่ประมาณ สอง วัน แต่ถ้าหากเป็นไซส์เล็กๆ ขนาดต้นประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ออเคยทดลองแช่ไว้ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ลำต้นก็กลับมาอวบอิ่มเหมือนเดิมแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ หลังจาก สอง วันผ่านไป หลังจากผ่านไป สอง วัน ออนำไม้ขึ้นมาตั้งไว้ที่โรงเรือน วันที่สาม เขาก็จะค่อยๆนูนขึ้น และอวบอิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ถ้าไม้ที่เป็นหัวใหญ่ๆ และมีปัญหาโคนยุบเยอะๆ เหมือนอย่างต้นนี้ บางครั้งในขณะที่เราแช่ไว้ หนึ่ง วัน สอง วัน ไม้อาจจะไม่ได้อวบอิ่ม หรือพองเต็มขึ้นมาในทันที แต่หลังจากที่เรานำไม้ขึ้นมาพักไว้ เขาจะค่อยๆปรับตัว ค่อยๆที่จะอวบอิ่มขึ้นมาในภายหลัง อาจจะใช้เวลาอีก หนึ่ง วัน สอง วัน หรือหลายๆวัน แล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่าง แต่วิธีนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำได้ ให้เวลาไม้เขาฟื้นตัว ค่อยๆปรับตัว ให้เวลาเขาได้รักษาตัวเอง แล้วหลังจากนี้ไม้ก็จะกลับมาเป็นไม้ที่สวยงามให้เพื่อนๆได้เหมือนเดิม